เอาละครับกลับพบกับiCookกันอีกแล้วครับครับกับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็กลับพอแล้วครับน้องใหญ่ครับสวัสดีเยอะตลอดเลยครับครับวันนี้จะทำอะไรครับ
ครับอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม อ้าวนี่เอานี่
โค้ก
โค้ก
ไก่เล่นโค้กโอ
ใช่แล้วครับ
้ยมันแต่มันคนละโค้กกันนี่ครับหมายถึงโค้กอย่างนี้ครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับเราจะเอาโค้กมาทำอาหารครับโค้กเลยนะครับเฮียหมูโค้กขวดนี่นะครับอย่างแรกครับไก่
ครับผม นั่นแหละครับ ใช่ โค้ก โค้กขวด ไก่ครับ
อย่างที่สองครับ
รากผักชีสับกับเม็ดพริกไทยครับเอ้าโค
โค้ก
ก
และนี่ครับ
เกลือครับผม
และนี่ครับ
ซอสหอยนางรมครับ
และไม่มีครับเอาเลยครับน้องใหญ่ครับอย่างแรกเลยครับ
หมดแล้วครับ ทอดเลยครับ
ทอดเลยไหมครับ
หมักก่อนดีครับพี่เอก
อ๋อจริงนะหมักก่อน
<laughs> หมักก่อนหมักก่อน
ครับ เราต้องเอา
ตอนแรกก็ใส่เกลือไปก่อนครับ
ใส่เกลือครับ
ครับ
ใส่ไปบนไหนครับ
บนฝ่ามือครับ
ใส่บนฝ่ามือ
แหมโรยเหมือนเชฟไหมเหมือนเชฟไหม
นี่ เหมือนครับเหมือนครับ
อ่
ละครับ
ปัดนิดนึง
และก็
ซอสหอยนางรมครับตามลงไปเลยครับ
ให้มันมีความเค็มนิดนึงและ
ครับ รากผักชีสับ ตำกับพริกไทยเม็ด
อ๋อ แล้วเราก็มาทำการ
คลุกเคล้าให้มันเข้าเนื้อขยี้มันบี้มัน
บี้มันเข้าไป
เอาให้มันเข้าเนื้อไปเลยครับ
บี้แล้วก็ขยี้มันเข้าไป นี่ครับจริงๆแล้วการบี้ขยี้นี่มือเราต้องไม่ล้างครับให้มันสกปรก
ใช่ ฮะ
จะได้มีพวกคราบขี้มือสิ่งสกปรกต่างๆจะได้ลงไป
ขี้มาแล้วไม่ล้างก้นอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่ใช่ไม่ไหวนั่นก็หนักไปเราต้องล้างมือให้มันสะอาดนะเพื่อแปลงร่างเป็นมเล็กซูเปอร์วัน
มุกอะไรนี่
มดเอ็กซูเปอร์วันไงเอาละครับและนี่ก็น้องใหญ่ครับน้องใหญ่ใหญ่ธรรมชาติเลยใหญ่ตั้งแต่เกิด
ฮะ
คนนี้ใหญ่จริงๆครับ
ใหญ่ธรรมชาติว่างั้น
ครับ ใหญ่ครับใหญ่มากมันเย้ยไม่ใช่
เบอร์หนึ่งเฮ้ย เฮ้ย
อันนี้คือน้องใหญ่จริงๆ
อะไร ใหญ่จริงๆครับไม่ได้ใหญ่ธรรมชาติ
ใหญ่จริงๆครับ ใช่ครับโอ้โหดูครับ
โอ้ให้มันทุกซอก
โอ้โหโอ้โหใหญ่ครับ โอ้โหนี่ถ้าเองไม่ล้างมือนี่พี่ไม่กินนี่นะครับเองบี้ซะขนาดนี้เนี่ยโอ้โหทุกซอก
นะ
โอ้โหเรียบร้อยครับเอาละครับจุดไฟนะครับจุดไฟครับแล้วก็เตรียมจะทอดกันแล้วครับแน่เอาละครับ
เรียบร้อยครับล้างมือ ประหยัดไฟพี่
ทำอะไรครับน้องครับ
ประหยัดไฟ
ประหยัดไฟ เอา ประหยัดไฟครับจะทอดอยู่แล้ว น้องใหญ่ครับคราวนี้ถ้าน้องใหญ่เป่านี่ติดเองเลยครับ
จะเอง
ไม่ใช่ครับ
โอเคทอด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 
เอาละครับใส่น้ำมันครับ น้ำมันนี่ประมาณ
นิดเดียวแต่น้ำมันนี่ใช้ไม่ค่อยได้เรื่องครับ
อ๋อนึกว่าทำท่าให้เทอ๋อเอาครับเอาครับรอครับน้ำมันไม่ต้องเยอะ
เอาลงไปทอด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 
เอาละครับก็ทอดเพื่อ
ครับ ก็ทอดให้มันสุกมั้งครับ
ไม่ใช่
ให้มันได้กลิ่น
ให้มันหอมๆคือให้กลิ่นแบบความหอมของพวกเครื่องเทศอะไรเงี้ยนะ
ก็ทอดไปก่อน
หอมๆแล้วก็รอให้ไก่มันเปลี่ยนสีนิดนึง
ครับ ใช่ครับ
นะ
เริ่มได้กลิ่นหอมแล้วนะพี่
เริ่มแล้วแต่เดี๋ยวเราจะใส่โค้ก
ครับ
หอมมากครับหอมมากครับเราจะใส่โค้กไปครั้งแรกนี่ประมาณ
หอมแล้วหอมแล้ว
ครึ่งกระป๋องก่อนนะ
อ๋อโอเคครับ
ครึ่งกระป๋องก่อนเดี๋ยว
เทโค้กลงไปคือก่อนใส่โค้กเนี่ยก็ต้องดูว่าไก่มันเริ่มเปลี่ยนสีนะพี่
ครึ่งหนึ่ง เปลี่ยนสียัง คราวนี้เราก็เร่งไฟขึ้นมา
เร่งไฟร้อนๆ
นิดหนึ่ง
จริงๆ ต้องร้อนต้องไฟแรงมันต้องแรงจริงนะครับเพราะว่า
ครับ
ไม่งั้นมันก็จะใช้เวลานาน
ใช่ครับ
นะ
และที่เหลือแล้วก็นี่เลยครับ
ก็ใส่ตามลงไป
ที่เหลืออีกครึ่งก็ใส่ให้หมดเลย
ครับผม
และคราวนี้แหละครับ
ก็ทิ้งไว้เลยครับ
ถึงนาทีสำคัญแล้วครับ
นี่ดู
ดูนี่ครับ
โอ้โห
บ้าน AF
มีแต่คนรอกิน
บ้าน AF ครับเอาละครับอันนี้ก็ต้องรอครับรอกัน
คือว่าถ้าว่างอ่ะ
ทำไปเถอะ
ทำเถอะนั่งชงกาแฟรอได้เลยอ่ะ
แต่ถ้ารีบ อย่าเลย
คือถ้ามีเวลามากๆอะนะครับก็ทำไป
ครับ ครับเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานเพราะว่าเราต้องเคี่ยวเขาจนแบบมันน้ำมันแบบแห้งงวดๆนะงวดๆใช่ไหม
เออ เออ แต่ถ้ารีบก็อย่าทำเลย
ใช่นี่ดูมันปุดปุดโอ้โหเป็นไงล่ะครับแต่หอมนี่ครับ
เอ เงี้ย
เอาละครับรออยู่ครับโหนานนะครับเนี่ยกว่ามันจะเคี่ยวได้ครับโอ้โหรอนี่มาแล้วครับ
เอ้ยได้แล้วโอ้กว่าจะมา
มาแล้วครับโอ้โหเห็นสังเกตนะครับสังเกตไหมครับน้ำมันจะหนึบ
<laughs> ครับ อืม
แบบเหมือนน้ำแดงอ่ะเหมือนพวกเมนูน้ำแดง
เดี๋ยว พี่เอกขอจัดจานแบบอาร์ตหน่อยนะ
ได้ครับจัดเลยครับเลยครับอ๋อจะ
มันยากเนอะ
จัดยังไงให้สวยๆใช่ไหมครับป๊าบ
<laughs> อ่ะปื๊ด สวยไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ น้องใหญ่พี่เอกว่าตักเลยดีกว่า <laughs> ไม่ได้มีความอาร์ตตรงไหน
<laughs> เออ <laughs> ผมก็ว่ามันยากเหมือนกัน คือเราก็ตักไก่ขึ้นไปก่อนเป็นชิ้นๆครับ
ครับถูกต้องครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้น้ำราด
นี่
นี่ราดให้มันดูแบบ
แต่มันหนึบมากอ่ะน้ำเราเคี่ยวจนแบบนี่คือแบบนี่คือโค้กล้วนๆนะที่มันหนึบๆมันอาจจะเกิดจากน้ำตาลนะ
ใช่ใช่ ราดไปปุ๊บมันก็จะดูมีชาติตระกูลขึ้นนะครับนะ
ใช่ครับผมครับมีชาติตระกูลครับ
และนี่ก็คือหน้าตาของ
ไก่เล่นโค้ก
ซากา
เด้ยหน้าตาดี
เข้มมาก
เจ้มจน เอาละครับก็ถึงไก่เล่นโค้กครับไม่เคยทำครับจะลองชิมดูครับ
นะ ชิมกันดีกว่าครับ ชิมชิมชิม
ผมขออนุญาต ดูก่อนว่าน้ำมันหนึบแค่ไหนหนึบจริงๆครับ
อ่ะพี่เอกชิมเลยครับ
เอาละครับ ขออนุญาตอย่างแรกครับเดี๋ยวนะครับผมขอชิมน้ำก่อนได้ไหมครับ
ขอชิมด้วยครับ
ชิมครับ
อืม
อือหือ
อืม หวานว่ะ
คือแบบ คือจะบอกว่ามัน อย่างแรกเลยนะครับหวานมาก
เออใช่
หวานแบบหวานมากๆอ่ะแบบมันน้ำมันหนึบหนึบหนึบย้ำทุกครั้งเลยว่ามันหนึบหนึบเหมือนพวกน้ำแดงแล้วแต่มันหวานจริงๆคือคนที่ชอบกินหวานก็คงจะชอบมากอะนะ
เออ อือ ก็ถ้าเอาอย่างนี้ไหมครับตอนที่เราทำอ่ะเราก็ลองชิมนะมันดูไปเรื่อยๆถ้ามันหวานไปแล้วก็เอาเกลือมาใส่ไปไงนะ
ครับ อาจจะดีขึ้นอาจจะดีขึ้นละแต่เดี๋ยว
อาจจะดีขึ้น เพราะว่าอันนี้เราลองทำดูก็อ่ะปล่อยไหลอะไรเงี้ย
ครับ แต่เดี๋ยวต้องลองกินกับเน
ลอื้งชิมเนื้อเป็นไงครับพี่เอกนะเป็นไงครับ
อดูก่อน พอกินตัวเนื้อเข้าไปนี่รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะหรือเป็นเพราะตอนแรกพี่เอกชิมแต่น้ำเดี๋ยวลองจิ้มลองจิ้มกินดูครับ
เออ คือไก่มันเข้าเนื้ออยู่แล้วไงกับเครื่องเทศไง
ครับ จิ้ม
นะ
เอ้ย
ไอเนี้ยมันเป็นน้ำจิ้มไหม
พอจิ้มแล้ว พอจิ้มแล้วโอเคครับน้องใหญ่ครับ
เออ อืมครับ
จิ้มแล้วมันโอเคดีมากเลยพอจิ้มแล้วดีมาก แต
ใช่ใช่ใช่
่ ทำให้นึกถึงอะไรรู้ไหมน้องใหญ่
อะไรครับ
ถ้าเรามีพวกน้ำจิ้มพวกแบบไอ้พวกแบบซีฟู้ดอะ
เออใช่ใช่ใช่
หรือพวกแจ่วอะ
อ่าอ่าฮะ
พี่เอกว่าตรงไอ้ความหวาน กับความเผ็ดมันจะตัดกันแบบ
ผมแนะนำเลยผมชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดมากแต่ลองดูลองดูแต่น้ำจิ้มไอเนี้ยมันก็โอเคเออ
น่าลองดูน่าจะ work ใช่ใช่แต่ถ้ามีอย่างที่เราว่านะซีฟู้ดหรือแจ่วนะ
ฮะ
น่าจะดีขึ้นมาก
อ่า เออใช่พี่เอก
แต่นี่ก็อร่อยครับนี่ก็อร่อยครับลองทำดูนะครับน้องใหญ่ครับ
อ่าครับผม
ไม่ยากครับ
แน่นอนที่สุดและนี่ก็คือ
ไก่
ไก่เล่นโค
เล่นโค้กโอ้
กโอ้ยงง
ยเยี่ยมไหมครับน้องใหญ่เยี่ยมมากครับลองทำกินกันดูครับโอ้ย